All gang We have a DT MKB และสูตรแดง Don't tell me JK พวกมึงก็รู้ว่าโคตรแรง SLT Invest for the so gang yeah In the city นี่คือเมืองใหญ่ I don't นี่คือเมืองไทยและกูไม่สนว่าพวกมึงแก๊งใด
สกอร์เท่าไหร่ละครับสกอร์เท่าไหร่ครับทุกคนสกอร์เท่าไหร่แล้วตอนนี้ ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ว่าไงนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าเมื่อวานสกอร์เท่าไหร่ละครับ
จำไม่ได้แต่ว่าได้เพิ่มจากเมื่อคืนที่พี่ไม่อยู่ประมาณ2-3เคสพี่ไม่เยอะ
นำอยู่ใช่ไหมครับ
น่าจะ10กลางๆครับ ใช่ใช่ใช่ครับ10กลางๆต่อศูนย์
เวลาลอยตัวนี่ยิงไม่เข้าใช่ไหม ลอยอยู่บนอากาศเวลาเขาตอมอเข้ามาอย่างเงี้ยยิงไม่เข้าใช่ไหมครับ
แต่เอารถมาจอดห้อยแทงได้นะ
ไม่ชัวร์ว่ะพี่ไม่ชัวร์ว่ะอันนี้
โอเคครับ
แต่ว่ามันอนิเมะได้ถ้าแบบยืนเท่ากันอะ เอารถมายืนบนรถอะอนิเมะได้เลย
HOKZUN นี่ก็แลดูเป็นแก๊งที่อบอุ่นดีนะครับเนี่ยแบบ สร้างกันมากี่ปีแล้วครับเนี่ยแก๊งนี้
2 ปีปะตั้งแต่ประเทศเก่า 2ปีครับ
สองปีครับสองปี มีประเทศเก่าปีหนึ่งพี่แล้วก็
ประเทศเก่าประเทศอะไรครับ
มิดไนท์ครับ
มิดไนท์ครับ
อ๋อมาจากมิดไนท์ครับ
ใช่
อ๋อครับ
อยู่นี่เราจะปีแล้วอีก
แต่ว่าจริงๆจริงๆที่มาที่เนี่ยคือมันรวมสองแก๊งพี่
สองเดือนนี่
อ๋ออยากรู้อะเล่าให้ฟังหน่อยดิประวัติความเป็นมาอะไรเงี้ยเล่าให้ฟังได้ปะครับแบบ
เรายังไงดี
ประวัติเอาประวัติ
เหลาแบบก่อสร้างอะไรเงี้ยแบบว่า
เอามาเอาจากเอามาตอนมาแฟมหรือเอามาจากไหนเดียว
เอาตั้งแต่เริ่มต้นก่อเลยอะครับแบบคนแรกที่เริ่มอะไรเงี้ย
เราไปเลยพี่ลิกเป็นโจรปล้น
เอางี้เลย
ชาชาโอนอุ้มหน่อยดิ
บอสอะไปเลื่อนเป็นโจรไปปล้นเขาโดนเขากระทืบโดนเขาอุ้ม
บอส
ก็หัวแก๊งอะ
พี่ลิกอะครับพี่ลิกอะพี่
อ๋ออยู่ไหมวันนี้เขาอยู่ไหม
ไม่อยู่ไม่น่าอยู่
เดี๋ยวอาจจะมามั้งไม่ชัวร์แต่
เมื่อวานได้มาไหม
เขาน่าจะมาเมื่อวานมาครับเมื่อวานมา
วานมาวานมา
ที่ว่าไปนั่งเทสลาพี่อะ
อ๋อเขาชื่อลิก
คือใช่ครับชื่อลิก
โอเค
คือว่าไงดีคือพี่ลิกอะเขามี
พี่ลองไปเลย
ชาอุ้มหน่อยพี่
ครอบครัวประมาณ4-5คนใช่ไหมพี่แล้วเขาเป็นโจรแบบว่า คือเข้าเมืองมาเขาเติมกาชาแล้วเขาก็เป็นโจรอย่างเดียวอะแบบขึ้นอาวุธทำรถแล้วเขาก็ไปปล้นอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
แล้วคือมันจะมีรถอยู่สองคันคือ มันจะมีรถ อะไรนะ M4 ใช่ไหม M4 ตอนนั้นมันเป็นรถกาชามั้งพี่แล้วเขาแบบปล้นแต่คันนั้นอะคือขับไปไหนเขาก็รู้ว่าเป็นรถโจรอะ
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
ทีนี้ก็เหมือนไปปล้นแล้วโดนพวกผมที่เป็นแก๊งอยู่มาก่อน
อ่า
แล้วเขาก็เกมใช่ไหม
อ่า
ก็ หัวแก๊งเก่าผมนั่นอ่ะเขาก็เหินเข้าไปใน กันมาคุยกันไปคุยมาไม่รู้คุยกันยังไง เขาก็ไปชวนมาเข้าแก๊งพี่
อืม
แก๊งเก่าแก๊งที่นั่น แล้วก็ทีนี้เหมือนว่าแก๊งที่นั่นอ่ะมันคือเหมือนแก๊งพวกผมไม่ได้เป็นแบบ ก็คือเป็นแก๊งใหญ่แต่ว่าเป็นแก๊งที่ไม่ได้เป็นแบบว่าเราจะเดินเงียบๆอะพี่แบบว่า ไม่ค่อย เพราะว่าเราฟาร์มมือไงพี่เราไม่ได้กาชาเยอะไงแก๊งที่นั่นตอนนั้น แล้วก็ทีนี้พี่ลิกเขาก็เลยคุยกันแบบว่าเออไปทำแก๊งกันไหมอะไรเงี้ย จะได้แบบน้องน้องเล่นได้เลยน้องเล่นให้พวกพี่พออะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่จัดการของเรื่องอะไรให้พวกเนี้ย แล้วก็เล่นมาที่นั่นพี่ ประมาณนั้นครับ นะครับ
แล้วอยู่ที่นี่เป็นไงบ้างครับตีหมดทุกแก๊งยังครับที่นี่
หมดแล้วไม่เหลือแล้ว
ก็พออิ่มตัวอยู่ใช่ไหม
ก็คือ ใครสะกิดติดหมดอะพี่ที่เนี่ย
ก็คือเข้ามาทุกวันนี้ก็คืออิ่มอิ่มสบายสบาย มีอะไรให้ทำไหม
จนไม่เข้าไม่มีอะไรให้ทำแล้วทุกอย่างเปื่อยอ่ะ
อ๋อ
มันอยู่บ้านตัวหนึ่งนะ
โอ้ย
ตัว
กระทืบมัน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 
เดี๋ยวมันจะเข้ามาแล้วผมว่า
ตัวเดียวผมว่าอย่าเลยครับให้เขารวมกรุ๊ปใหญ่อะมันเนี่ยผมว่า
เดี๋ยวมันเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันเข้ามาแล้ว
ใช่เราเล่น
แก๊งยังกากอะโลเปสแล้วพี่ก็ไปตีอะไรก็ไม่รู้
โลเปสนี่ผมอยากจะบอกตรงเลยนะผมเคยเจอยุคแรกมันดูน่ากลัวนะตั้งแต่จากไปยุคนั้นก็ยุคต่อมาก็ดูเงียบ
เออ เออ
ดูไม่มีอะไรนะในมุมผม
ก็ คนทำก็คนเดิมๆไม่ใช่เหรอหัวแก๊งอะถ้าจำไม่ผิดนะ
ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ
คนเดิมๆที่ทำนี่ชื่อเขาเป็นเขาตระกูลสมิธปะ
คนที่ชื่อ อเล็กอะอเล็กอะ ใช่ปะอเล็กอะ
พวกพี่สมิธอะ
ไม่ใช่มันของสตอมบอลมั้งพี่ที่เนี่ยถ้าสมิธมันอีกที่หนึ่ง
ไม่ใช่ใช่หมายถึงถ้าเป็นคนหลักๆแรกๆที่เริ่มทำโลเปสอะ ที่เป็นคนแรกๆที่ทำอะ
ไม่รู้เหมือนกันป่ะ สมิธโลเปสใช่ปะที่เขาไปอยู่ดูไว้ได้ปะคนนั้นอะ
ใช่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 ที่อยู่ดูไออะมันจะใช่ เซตแรกๆที่เขาเริ่มทำอะ
ผมมองว่า HOKZUN แม่งเฟี้ยวอ่ะจริงๆในมุมผมนะแบบว่า
กว่าจะเฟี้ยวผมก็เลี้ยวเกือบแหกกันแล้ว
เฟี้ยวเฟี้ยวเดี๋ยวเฟี้ยวดี
<laughs> จริงจริงจริงเฮียมาใหม่ๆเนี่ยแบบโอ
ตอนนั้นเนี่ยผมก็ไปเกาะอยู่ปลายเห้วอะเกือบตกกันหลายรอบแล้วครับกันนั้นเนี่ย
โอ้ก่ อนจะถืออยู่ตรงนี้นี่จ่ายไปเยอะเหมือนกันพี่
ตอน ตอนตอนตอนนั้นพวกผมอยู่ที่นี่ไหมพวกตอนพวกคุณมาหรือว่ายัง
เสียไปเยอะเหมือนกัน
ไม่นะครับไม่แล้ว
น่
ไม่ครับนั่
ไม่อยู่แล้ว
าจะไม่มีแล้วปะตอนนั้นน่าจะไม่มี MKK ละ
นน่าจะ ไม่มีแล้วครับ
น่าจะไม่มีแล้วพี่
ตอนนั้นยุคเฟื่องฟูใช่ไหมที่ก่อนที่ผมออกไปก็ค่อยๆเงียบใช่ไหม
ก็จริงพี่ก็จริง
ผมมาตอนฟูๆหน่อยอะ
พวกผมตอนพวกผมมายังติดคิวกันอยู่เลยนะ
ตอน โฟจริง
ตอนที่พวกผมเพิ่งมา
โอ้ขำ
แล้ว
ยังติดคิวกันอยู่เลยเมื่อก่อน
งี้
ชอบเพลง
เล่น
โดนขำอยู่
หัวเราะ
เล่นเล่น story แรกๆต้องเติม VIP
ขอบคุณครับขอบคุณเอวาขอบคุณครับเกมขอบคุณครับผมครับเอวาขอบคุณครับ
500 พันอยู่เลย ไม่ต้องแล้วพี่เข้าสบายเลย
อ๋อวันนี้มีประมูลนะใช่
ใช่ครับใช่ ประมูลรถ
อืม
มันมีประมูลรถประชาชนด้วยนะพี่ช็อป ถ้าพี่มีเงินก็น่าจะประมูลได้นะ
บอสลิกอยู่ไหมบอสลิกอยู่ไหมพอดีผมอยากคุยกับเขาอ่ะจะถามเขาเขามีเงินเท่าไหร่ผมจะกู้มาประมูลซะหน่อย เดี๋ยวคืนให้คืนอยู่แล้วผมคืนแน่นอน
บอลลิกน่าจะหายแวบไปแล้วทีนี้
จ๋าอุ้มหน่อย
อยากได้รถเล่น story สักคันหนึ่งอ่ะ
เวลาคุกจะหมด
โอ้ย อีกกี่นาที
แต่ตอนนี้มัน
เสีย2 นาทีเอง
มีเรื่องพันธะแบบว่ารถเก๋งรถส่วนตัวอะไรมั้งพี่ผมไม่ชัวร์เรื่องเนี้ย
ถ้าพี่ประมูลมันประมูลเป็นแก๊งออกแก๊งไม่ได้มันติดแก๊งอะ
อุ้มไว้ได้ครับอุ้มไว้ได้
คือถ้าพี่ประมูลแล้วแบบ
ถ้าเป็นประชาชนประมูล
ตอนเนี้ยมันเหมือน
เจ็บว่าไม่
เป็นแก๊งแล้วมันจะแบบ
ตายก่อนอะ
ว้า
มันจะมีสิทธิ์ประมูลได้สองคันอะไรประมาณเนี้ยพี่
เออเออเออ
อ๋อ
ดึงเอาออกแก๊งไม่ได้อะไรเงี้ย
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมถุงนะอย่าลืมถุงศพนะ ใครไม่มี
งั้น ก็ให้HOKZUNก็ประมูลมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมขอยืมขับสักวันหนึ่งอยากลองขับรถประมูลไม่เคยได้ขับเลยอยู่นี่
ประมูลเกลื่อนแก๊งอ่ะพี่หมือก็ให้เขาขี่นะ
มีหลายคันอยู่นะพี่มีหลายคันนะ
เมื่อวานก็พี่ขับไงพี่เมื่อวาน
พี่อยากลองขับสักคันไหม
โอ้ผมขับเบนซ์ยัง work กว่าเลยประมูลคันนั้นไม่รู้สูตรจูนใคร
โอ้โห
มันเลี้ยว10 ล้ออะครับคันนั้นอะผมเกมง่ายจัด
ใช่พี่ตอนที่ขับพี่บอกมันแรงเกินไม่ใช่พี่
ไม่ คันดีๆมีเยอะคันดีๆมีเยอะพี่คันดีๆมีเยอะ
ไม่ช่วงนี้มันเพิ่งเอามากันนี่ยังไม่ได้รีจูนกันเลย
ใช่มันเหมือนเขาเพิ่งคืนรถกันมาแล้วก็เขายังไม่ได้ทำค่าใหม่อะ
เขาอยากขับเฟอร์พี่ชอบอ่ะเขาอยากขับเฟอร์อะ
อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ผมรู้สึกว่าไอ้วันนี้เอาปิดเกมเอาวันนี้เอาวันนี้เอาปิดเกมเอาจบเลยก็ได้นะผมว่า
ชิลเลยพี่นิ่ม
ผมรู้สึกว่า
เขาจะเข้ามาเปล่า
ผมรู้สึกว่าเขาไม่มันแล้วเขาจะทำตัวมันทำไมวะผมไม่เข้าใจคือจะ act ทำไมคือก็รู้อยู่แล้วว่าแก๊งตัวเองไม่มันอ่ะ เออคือไม่มันก็อยู่ส่วนไม่มันอ่ะเนาะใช่ปะ
โดนผมบ่อย
ไม่รู้อ่ะแบบไม่มันก็ควรที่จะแบบมอบปะผมว่า
อันนี้ก็จริงนะ
พวกผมแบบเรียกว่าเล่นเต็มที่ดีกว่าเขาไม่เข้าเขาเข้ามาเราต้องเล่นอ่ะ นั้นดีกว่าพี่ ถึงจะแบบเล่นสู้ไม่ได้ก็ต้องเข้ามาเต็มเหมือนเดิมอะพี่ไม่แอบไม่หนีอะ พวกผมเล่นอย่างนั้น
ไม่มีละ
แต่ไม่เป็นไรผมมองแล้วผมดูผมรู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันยังไงยังไงวันนี้ยังไงก็จบ
พี่
ไม่ไหวหกสุดล็อกผมดูแล้ว
พี่เอากี่เคสนะพี่วันนี้
10 เคสอะวันนี้ขอ10 เคสอะ คนเดียวอุ้ม10 เคสอะแบบ แบกแบบขึ้นหลังเลย
อุ้มเฉยๆนะเพื่อนแชวอุ้มเฉยๆนะ
เออแต่ไม่เออนะ
แต่ไม่เออถูกต้องเพื่อนถูกต้องถูกต้อง
อะไรวะ
พี่ช็อปมีแก๊งไหนในเมืองอยากตีไหมพี่
JK ไง
JK ครับ
ก็มีแค่ JK ที่เอาผมลงอะตอนนี้ต้องงั้นไม่มีใครเอาผมลง
อยากต่อยหน้าพวกแม่งมากเลยอยากลองอะแต่ก็ไม่อยากลำบากพวกแกไงก็เออไม่เป็นไรไม่พร้อมเลยก็ยังก่อนก็ได้
พวกผมมาเล่นได้พี่ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่แบบ ถ้าพูดในมุมคือ เล่นกับเขามันก็นั่นแหละ เล่นได้เล่นได้ไม่เล่นได้ เต็มที่เลย
ก็แล้วแต่สะดวกดีกว่าครับแล้วแต่สะดวกดีครับผมยังไงก็ได้แต่ถ้าถามผมก็ JK อย่างเดียวอะ
พี่เบลมายังพี่เบล
รถแป๊บ
อันนี้เราไปเล่นได้ไหม airdrop
อะไรนะพี่
เราไปเล่น airdrop ได้ไหม
พี่ชอบถามว่าไปเล่น airdrop ได้ไหม พี่ชอบถามว่าไปเล่น airdrop ได้ไหม
เล่น airdrop ไหมพี่
มีลี่เล่นได้เหรอ
ป่าลูกไหนนะลูกสี่ใช่ไหม
เมื่อก่อนเราเล่นได้นะ
มัน warp ไปยังไงวะ
ไปได้พี่ลูกสี่ครับพี่ชอบ
Go to air 1ปะ Go to air ปะ
Go to air 4เป็นวรรคสี่
กี่คน
ไม่คำว่า go to เป็นวรรค
คิตตี้ป่าวะคนดู เชี่ย
พี่มันมา เพื่อนบอกให้มาได้ไหมน่ะ มันมาไม่ใช่หรอ
อะไรนะพี่
ตกลง airdrop ไปได้ไหมหรือว่าไง
คิตตี้ปะ
โอเค
ไปไม่ได้เหรอ
ป่ะกลับดีกว่า หรือว่าเราจะเลื้อนอยู่3คนเลยเอาไง
ได้นะ
ไม่มีใครรู้หรอก
ความลั่น
อ่ะโอเค
พี่รู้จักแหละมือขวา คางหยีไหม มือ ไม้บวกอะไรอ่ะ
ไอจาผู้หญิงผมฟ้าๆคนนั้นนึกว่าคิตตี้ที่เห็นไกลๆแบบนึกว่าคิตตี้จัดเอาจริงมองมึงดูดินะมองเข้าไปนะ
ไหนวะเออ
เหมือนไหม
คล้ายคลึง ใช่เลยแหละผมเดียวกัน
เออ
แต่หน้าไม่เหมือนหน้าตามันสีดำเลยพี่ แต่ก็คล้ายคลึงนะ
พี่แก๊งที่ตึงๆเนี่ยถ้าพี่อยากได้ตึงๆลองอย่าง JK น่ะสีม่วงเนี่ย
แก๊งอะไรอ่ะ
BBC พี่ BBC
เท่าไหร่กันเชียว
แก๊งที่พี่ก๊อฟอยู่ปะ
พี่ก๊อฟพี่ดินน่ะเหรอพี่
ก๊อฟเอซอะ
ก๊อฟเอซอะ
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่
พี่ชอบ ผมว่าผมเล่นมีดดีกว่าไหมไม้ผมใหญ่เกินอ่ะ
แล้วแต่มึงอ่ะ
เอาไปแลกไม้หกได้ไหมพี่อันเนี้ย
ไม่ได้
พี่เล่น RV ไหมคืนนี้เล่นครับเล่น
นะมันแรงไง
มีแต่น้อยใช่ไหม
ใช่มันตีช้าไง
ตีช้าแต่พร้อมลั่นไงถูกไหม
ที่ไม้ที่นี่มันหนักๆอ่ะ ถ้ายิงไม้ตัวนี้มันยิ่งตีช้าเลย
เดี๋ยวเอาที่เจอกระดาษกลางเมื่อวานนี่ใช่ไหม
ครับสวัสดีครับ
เอาทำไมไปอยู่สีขาวแล้วอ่ะ
เอาล่อนเล่พเนจรนะครับจริงๆชอบสีแดงนะแต่ว่าสีขาวก็ชอบเหมือนกันชอบทั้งคู่
อ๋อ แล้วสรุปได้ฆ่าคนเมื่อวานไหมครับ ที่เขาว่าให้ไปขอทานอะไรนั่นน่ะ
อ๋อ ผมไม่ได้ฆ่าครับ แต่ว่าสีขาวฆ่าให้ผมแทน
อ๋อโอเค
ฟังกูรีเพื่อน
ผมอยากฆ่าสีแดงอะครับ
เอ้า
พูดเล่น
ไปแล้วดิสมัยก่อน
พูดเล่นครับพูดเล่นพูดเล่น เอาใช่เหรอ ผมจำไม่ได้แล้วนะเนี่ย
ก็ตอนนั้นไงครับที่ อะไรนะสู้เพื่อสี
อ๋อ
ผมก็อยู่
อ๋อ อันนี้ใครเป็นหัวหน้าครับตอนนี้ใครเป็น
ยูกิครับยูกิ
อ๋อยูกิผู้หญิงผู้ชาย
คนเดิมไม่ใช่เหรอ
คนเดิมปะ
999ใช่คนเดิม1999เบอร์1999
ผู้หญิงผู้ชาย
ที่เขามีไอเอ็กกันเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ผู้หญิงผู้ชายนะ
ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
อ๋อ
ได้จำชื่อ
โอเคฝากทักทายเขาด้วยครับฝากทักทายเขาด้วย
บอกครับเดี๋ยวมาใส่สูทแดงใหม่นะ
ไม่เอาหรอกไม่อยากแกล้งไม่เอา
โอเคครับ
ไอ้ดับเราลูกไหนนะพี่ลูกสี่เหรอ่ะพอบลั่นนะ ชอปปี้ให้ผมระเบิดวงนวลเลยไหม
ฮะ
ผมเปิด setting ตัวลำก่อน
ไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยเรารอเก็บตกดีกว่าเผื่อเราได้ไงเรา save ชีวิตไว้ก่อน
พี่ว่าจะมีพวกแบบแหลมมาเอาเราไหม
สวยชอบสวยเรารอเก็บตกนะพี่เนาะ
เออรอ
เอาง่ายๆมา3สยอง80
เนี่ย ถอยมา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 
จะดูไฟใหญ่จะดูไฟใหญ่ อ่ะพี่ลงฝั่งไหนเอางี้
ไม่รู้อ่ะ
เป็นพี่ลงฝั่งไหน ทำไมแดงเขาไม่ฆ่าเขาไปเล่นเลยวะพี่ดูวิ่งวนวะ เพื่อนโดนคืนเข้าข้างหลัง
แดงมันเล่นมีดเยอะแล้วมันมีดมันหมก
โอ้ยไม้ลัน ไม้โคตรลัน
เฮ้ยม่วงลงม่วงม่วงม่วงโดนขี้หรือโดนอะไรวะน่ะลงไปนอนกองบึมเลย
พี่แต่เราปิดตัวชุบนะ
ม่วงโดนมันอะ
จังหวะแบบคนน้อยๆเราค่อยเข้าไปเสือก
เนี่ยแหละพี่นี่แหละจังหวะนี่แหละ พี่บอกซ้ายผมไปซ้ายพี่บอกขวาผมไปขวาแค่นั้นพอ
รอก่อนน้อง ตอนนี้กำลังดีไปปิดแดงน้องไป
สวย
เล่นมีดเล่นมีดเล่นมีดเยอะเล่นมีดเยอะชุบเพื่อนชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยรีเพื่อนมา
โอ้ยเฮียเอ้ยไอ้เฮีย
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ไอ้สัตว์ทำอะไรอ่ะ
อย่ากันเยอะอย่ากันเยอะ
ทำอะไรอ่ะโอ้ เฮีย คุยเอ้ยแม่งคุยอย่างหล่อไอ้เฮียเล่น3 วิ โอ้ เฮียเฮียจ่าทำอะไรอ่ะจะเอ็กจะโชว์อะไรอ่ะจ่า เออ เฮีย เว้ย ทำไปเพื่ออะไรวะจ่า น่าเบื่อไอ้เหี้ย กูมานี่กูยังไม่เคยได้ช็อตดีๆเลยมาอับอายเขาอย่างเดียว
นี่เหมือนที่คุยกันไว้แล้วพี่
พี่ถามเอง
ไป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 กลับไงวะ
TP back พี่
กลับตั้งแต่แรกก็พี่
TP แล้วก็ BACK
เฮ้ยมันเสียหน้าชัดๆเลย
ล่างกันนะพี่ผมโดนไม้สับ <laughs> ควายตัวสามภาษาเนี่ยเต็มหัวเลย
ไปเบิกของเลเวลปะไปเบิกของเลเวลปะหรือว่าเขาตีกันอยู่
พี่ผมค้างว่ะ ต่อมาแป๊บนึงนะ
เขาตีกันอยู่เปล่าทำไมคนที่บ้านไม่มีเลย คนที่บ้านเราไปไหนหมด
มันอยู่บ้านมันมั้งพี่บ้านมันมั้ง
อ๋อ ไปเบิกของเลเบลไหมปะ
รีวิวใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ แต่หายหมดเลยนะคนที่บ้านเราไปบ้านมันใช่ปะ
เขาน่าจะไปดักมันพี่ตอนนี้แค้นมันจัดเลยในวอลพี่ต้องเข้าวอลดิ อาจจะดักมันไม่ให้เป็นมูลแล้วน่ะ <laughs> คนในแก๊งนัดไฟมันแล้วมันไม่ยอมมั้งพี่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
คนไม่พอป่ะ
ไม่รู้มันพี่
ไอคิวสไนพี่มันอยากมา หรอ ไม่รู้ว่ามันทำตัวน่ารักกูถึงจะให้มาตอนนี้มันยังไม่น่ารักเท่าไหร่ ตอนนี้มันยังไม่น่ารักเท่าไหร่ถ้ามันน่ารักเมื่อไหร่กูให้มันมามันนั้นอะ ตอนนี้มันหัวควยไงไอ้เฮียคิวเด็กหัวควย เด็กอนามัยเด็กแคมปัสอะ ฉัน ยืนอยู่กับเธอไม่ไหว กอดเธอได้ไหม